ลมพัดลมในตัว ตอนนี้
ปล่อยตัวมาแล้วครับสี่คูณสี่ร้อยเมตร ผู้บริหารชายฮะ
ตอนนี้หมายแรกนะครับ เข้าสู่ช่วงระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรในรอบแรกหมายแรก
สูสีครับสูสีครับหมายหนึ่งนะฮะ
หมายหนึ่งภาคออกเฉียงเหนือ
ภาค กับภาคใต้
ภาคใต้
ที่ท่านผอภาคใต้เนี่ยวันนี้ผมเห็นหลายรายการมากเลยเนี่ยดูกำลังช่วยเหลือมากเลย
ดู อัดลูกในครับอัดลูกในครับภาคใต้ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาละ นะฮะดูต่อด้วยพอธีรพงศ์ผม
ยังสูสีครับ
ยังไหวนะจ๊ะ
เบียดกันมาครับตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำออกมาประมาณห้าช่วงตัว
โอ้ ครับปึ๊บเปลี่ยนไม้ครับตอนนี้ไม้ที่สอง
หมายที่สองส่งต่อ ตอนนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามด้วยภาคใต้ นะครับแล้วก็ภาคเหนือนะครับนี่
ครับ
วิ่งวิ่งรักษาสมดุลของร่างกาย
ใช่
ตามแรงโน้มถ่วง
สี่ร้อยเมตรเลยต้องดูยาวๆต้องดูยาวๆ
ดูยาวๆครับยาวๆแล้วอากาศค่อนข้างร้อน แล้วผู้บริหารอำเภอนี่ต้องมีระบบระบายอากาศ
ใช่
ทั่วข้างแบบแอโรไดนามิก
ใช่ อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
เอาละอากาศได้เดี๋ยวเครื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องนี้
นะฮะอันดับหนึ่งอันดับสองยังไม่ทิ้งห่างเท่าไหร่นะประมาณสิบเมตรกว่าๆยี่สิบเมตรยังถือว่าสามารถ speed กันได้ นะ speed กันได้ นะครับยังไปกันได้อยู่
อ่า
นะฮะเดี๋ยวดูถ้า speed ก็คือ speed ช่วงร้อยเมตรนะฮะ
ใช่ ช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้าย
นะฮะเดี๋ยวหลุดโค้งมานี่ท่านผอธีรพงศ์รู้สึกจะสับขาเร็วขึ้นแต่กำลังก็น่าจะ แหมดูที่กำลังยังเป็นยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเอาละ
พี่เคยดูนี่ไหม
ใช่
นักแกะเซี่ยวแลมกี้
ใช่
เวลาสับขา
อย่างนั้นเลยนะโอ้เป่าปากนิดนึงครับแหมตัวเล็กแต่กำลังเหลือๆครับ
นี่ยังดูดกันมาครับดูดกันมาเลย
ใช่
ใช้ระบบแอโรไดนามิกมันดูดลมเข้า
ปั๊บดูนะเอาไม้สาม
นี่ ช่วงไม้ที่สามครับ
อ่าไปแล้วครับ
นี่
ไม้ที่สาม
ท่านผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะเห็นไหมมีใส่ระบบล็อกข้อด้วย
เนี่ยนะ
ใส่ระบบล็อกข้อ
กันข้อเวียง
ตัดข้อเวียงมิด
เดี๋ยวอ่าเขาเรียกอะไรนะลูกปืนลูกหมากมันจะเคลื่อน
ลูกหมากคันชัก
จักจะส่ง
คันชักกันส่ง
จะเคลื่อน
กันเคลื่อนเอานะครับก็เป็นการเรียกระบบ safety ของตัวเอง
นะ
ระบบ safety ของตัวเองนะครับ
เอาแล้วฮะ ตอนนี้ระดับที่หนึ่งเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นะ
ที่สองเป็นภาคใต้
นี่
และที่สามเป็นภาคเหนือ
ฟุตบอล โคตกฟุตบอลมารอแล้ว
มาแล้วมาแล้วต่อจากนี้
เดี๋ยวจะมีรอบรองรอบชิง
ใช่
นะ นะ นักศึกษารอบชิงชนะเลิศ นะครับตอนนี้เข้าสู่ในช่วงระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรของช่วงไม้ที่สาม
นะ ในช่วงไม้ที่สามครับ
ก็ยังเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ภาคใต้และก็ภาคเหนือนะครับนะครับ
จตุรวิทย์ท่านสุรศักดิ์นะครับท่านสุรพงศ์ท่านสุรศักดิ์
มีมีมองเหลียวหลังครับท่านผอมีมองเหลียวหลังดูที่ห่างแค่ไหน
ท่านสุรบูรณ์นะ
นะ โอ้นี่ต้องต้องล็อกต้องล็อกข้อเข่าอย่างนี้
เดี๋ยวดูไม้สี่
ครับ
จะมีลีลาในการโชว์วิ่งเข้าเส้นชัย
ยังไง
หมุนเกลียวสามรอบ somersault round off หนึ่งที
แล้วเข้าเส้นชัย
นะ
ครับเปลี่ยนไม้ที่สี่นะตะวันออกเฉียงเหนือเปลี่ยนไป
ไม้ที่สี่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นี่ท่านพอเมื่อสักครู่นี้วิ่งสี่คูณร้อยไม้สุดท้ายเชือดเฉือนกันไปเลย
นะ ท่านผอภาคเหนือพยายาม speed นะครับจะตามภาคใต้ทันไหมเอ่ย
พอพอพยายามอย่าเร่งตัวเองเอาตามที่ตัวเองกำลังไหวนะครับนี่
โอ้โหนี่ภาคใต้นี่แรงมาเลยครับไม้สี่ครับฉิวไปเลยครับ
ไปแล้วครับ ขานี่สั่นพลิกเลยเดี๋ยวดูครับ ภาคเหนือภาคเหนือไม้สุดท้ายปล่อยออกไปแล้ว
ไหวเหมือนกันครับ
ดูนะครับผู้นำดูระยะขาของท่านผอ
ประมาณร้อยเมตรได้
ช่วงสองร้อยเมตรสุดท้าย
รวดเดียวจบไหมม้วนเดียวจบไหมเอ่ย
รวดเดียวจบเลย แต่ท่านผอยังรักษาระยะเท้าในการก้าวเท้าได้ดีมากเลย
ใช่
นะ
แล้วท่านสามารถดูทางเฟซบุ๊กไลฟ์
ตอนนี้ตอนนี้ใส่แล้ว
นะ
ยืนแท่นยืนบนโพเดียมแน่ๆแล้ว
แน่นอนแล้วอันดับหนึ่งนะ
นี่ตอนนี้เหลือแค่สปีดเวลาจะทำลายสถิติ
มากน้อยแค่ไหน
เยาวชนได้หรือไม่
ฮะเยาวชนเหรอ
เขาไปเป็นเยาวชนนักวิ่ง
อ๋อดีเยาวชน
นี่จะทำลายสถิติตัวเองได้หรือไม่
ครับ
นี่
ท่านสามารถดูได้ทาง อี ที วี นะครับ เฟซบุ๊กไลฟ์
อ่า
และก็ทาง อี ที วี ทางเพจนะครับกดไลค์กดแชร์
ครับผม ที วี Channel นะ
อ่า แล้ว โอ้
จบจากรายการผู้บริหารชาย
เป็นไงต่อครับ
จะเป็นรายการที่สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สิบคูณหนึ่งร้อยเมตรนักศึกษาหญิงนักศึกษาชายครูหญิงครูชายรอบชิงชนะเลิศ
ครับเข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยครับอันดับหนึ่งนะครับผู้บริหารชายเป็น